เรื่องแรกวันนี้ไปดูเรื่องของพายุหมุนในสนามฟุตบอล
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นกับตาเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับก็เลยเกิดเป็นคลิปแบบนี้ครับ ผู้ใช้ ในโลกออนไลน์นะครับมีการแชร์คลิปโพสต์โดย Must Go Viral ผ่านทาง YouTube เป็นภาพ1 นาทีเห็นเป็นพายุแบบนี้ครับ พายุหมุนแบบนี้เกิดที่กลางสนามฟุตบอลของโรงเรียนบ้านเหล่านกชุมวิทยาสรรค์ที่หมู่ 4 ในตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับจะเห็นว่าเป็นภาพแปลกครับและนักเรียนชายหญิงจำนวนหลายคนก็พยายามจะวิ่งเข้าไปใกล้ๆรัศมีของพายุหมุนลูกนี้แล้วก็ตะโกนกันไปมาด้วยความสนุกสนาน คุณกุ๊กเคยเห็นไหมฮะภาพแบบนี้
เคยเห็นค่ะ ประเทศไทยมันเป็นประเทศเมืองร้อนแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แบบนี้
ครับ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่มี กล้องโทรศัพท์ที่ถ่ายไว้เป็นคลิปแล้วก็มาเผยแพร่ได้
ครับ
แต่เกิดขึ้นบ่อยๆแบบนี้
โดยเฉพาะในภาคอีสานนะฮะชาวอีสานเขาจะเรียกกันว่าลมหัวกุดหรือว่าลมบ้าหมูเกิดขึ้นเป็นประจำตามธรรมชาติในพื้นที่แห้งแล้งแล้วก็พื้นที่โล่งๆนะครับพื้นที่โล่งๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อยครับแต่ว่าทางผู้อำนวยการกองสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยขอนแก่นคุณชุมพรพารา
ค่ะ แหมเด็กๆก็สนุกเลยนะ <chuckles> ค่ะ
มีประสบการณ์เรื่องนี้บ่อยนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นที่อเมริกาแหละแต่ว่ามันเบากว่านะครับมันไม่แรงเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นลูกใหญ่ๆอย่างที่น้องๆเล่นกันอยู่เนี่ยบางทีมันก็จะมีดินมีหินมีฝุ่นอาจจะไม่ได้รับอันตรายมากแต่ถ้าทางที่ดีอย่าเข้าไปเล่นใกล้ๆหลีกเลี่ยงจะดีกว่า
สงสารคุณแม่นะลูกนะเดี๋ยวกลับไปซักเสื้อผ้าเนี่ยลำบากเลยแหละ ดินลูกรังแถวนั้นด้วยนะคะสีส้ม
ผมยังไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่เล็กๆไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
ๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันไปแล้วค่ะ